ฉันก็รักของฉันเข้าใจ เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้
อ้าวจบแล้วเหรอ เพลงค่ะ
เสียใจคนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาของแหวน ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้เจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป
สองคนนี้รับส่งอารมณ์ได้ดี แล้วก็ฟัง ในสิ่งที่เพลงเขาบอก
ฉันก็รักฉันจะเป็นฉันจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ดีนะคะพี่ทรายส่งดีแววตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่รู้สึกว่า คาริสาอยู่ใกล้พี่อัดมาก แปลว่าหนูอ่ะต้องใกล้พี่อัดอีก ดีมาก ตีโจทย์ได้แตกค่ะ คาริสาคะ น่าสงสารพี่เกือบจะร้องไห้ ไม่ของฉันหน่อย เห็นแล้วสู้ รักเขาชีวิตดีมีความสุข ดีค่ะ
ดีมากครับ
ปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่
คู่ที่สองนะคะ เป็นคู่ของปาน และเบล ปานรับบทเป็นกั้งเบลรับบทเป็นสายน้ำผึ้ง
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้
เน่
เพียงใด
เล่นเป็นกั้ง
เหมือนโดนกรีดหัวใจ
เฮนนีเล่นเป็นสายน้ำผึ้ง
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักฉันจะเป็นฉันจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
อ้าวจบแล้วเหรอกำลังมันเลยอ่ะ จบแล้วเหรอ ชอบซีนที่มัน ดูเข้มข้นแล้วมีการต่อสู้เนี่ยดุเดือด ขนลุก น่ากลัว ทำได้ดีค่ะแต่ยังน้อยทั้งคู่เลย
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงคู่ที่สี่แล้วนะครับพลอย
ค่ะ
ซาบีน่ากับมิลาครับ
ซาบีน่าเล่นเป็นกั้ง มิลาใส่น้ำผึ้งดีกว่าเหมาะ
มันเหมือนขัดกับชีวิตมากเลยนะ บอกตรงๆวันนี้เครียดวันนี้หนูเครียดมาก ฉันไม่ชอบ moment แบบนี้ที่จะต้องมาแย่งของกันเพราะตัวฉันคือไม่แย่งผู้ชายกับใครอยู่แล้ว
เริ่มค่ะ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาของแวะ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของฉัน ที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ
จะปล่อยให้เขาแย่งเหรอ
อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม
สู้
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้เจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ชมฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ฮะ เฮ้ยมันมีทั้งดราม่าทั้งฉาก comedy อะ ตอนแรกดราม่าดราม่าไปดราม่ามาอ้าวตกลงกันได้อยู่กันสามคนก็ได้ ซาบีน่า ยืนอยู่อย่างนั้นเนี่ยผู้ชายไม่เดินมาหาหนูหรอกนะคะหนูต้องพยายามค่ะส่วนมิราพี่เห็นนะคะหนูเล่นอยู่ถ้ามันมาจากข้างในนะ เรื่อง body ร่างกายภาษากายเนี่ยมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติเลยหนูไม่ต้องห่วงเลยว่าต้องทำท่าให้ดูเป็นนางร้ายนางอิจฉาเขาต้องแย่งผู้ชายอย่างนี้ไม่ใช่ นางร้ายอิจฉาของฉันอะทำไมอะ อย่างเงี้ยได้ทำได้หมด
อาจจะเป็นขั้นตอนเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้ perfect อะไร แต่ว่าเขาก็ยังมองว่าโอเคเราอะเล่นได้แค่ต้องการแบบประสบการณ์มากอีกนิดนึง
ขอบคุณ ซาบีน่ามากแต่มิลาอยู่กับพี่ก่อน เชิญซาบีน่าค่ะ
ครับครับซาบีน่าครับขอบคุณครับ
พี่อยากให้เราโชว์ฝีมือให้พี่อีกครั้งหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะได้โชว์สองรอบ อ่ะเชิญน้องหงค่ะ เมื่อกี้นี้มิลาแสดงเป็นสายน้ำผึ้ง แต่ทีนี้พี่จะให้เป็นกัง สายน้ำผึ้งก็คือหง
คิดว่ามันสนุกนะถ้าจับคู่กับมิลา คือถ้ามิลาเล่นบทแรงๆมานี่คือสนุกเลยอะ หนูว่าหนูเป็นนางเอกดีกว่า แต่หนูไม่ชอบเป็นนางเอกโง่ ชอบเป็นนางเอกที่สู้คน
เริ่มค่ะ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคองแวะ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ
หงวันนี้ก็ทำได้ วันนี้พระขอคืนคำพูด เขาทำได้ ดีใจ
เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ชนฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักฉันจะเป็นฉันจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ตอนนี้ทุกคนทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะแล้วพลอยครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้ทุกคนทำได้ดีมาก แล้วก็คนที่เลือกแล้วเลือกอีก สูสีที่สุดและตอบโจทย์ได้มากที่สุด น้องทรายและคาริสานะคะ แต่เราต้องเลือกคู่ที่ตอบโจทย์ละครเรื่องสามีตีตาให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นวันนี้ winner ของ Masterclass คือ
คาริสาค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ย การแสดงของคาริสามันมีหลายระดับ มีขึ้นมีลงมีหลากหลายอารมณ์พลอยเลยวันนี้ขอเลือกคาริสาเป็นผู้ชนะในโจทย์นี้ค่ะ